ในร้านนะคะ
จำได้สิคะ คู่นัดเดทของปายจะต้องมาพร้อมกับกุหลาบสีขาวเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะอุ้ยตายตายตื่นเต้นตื่นเต้นอุ้ยตายแล้วแม่เจ้า มือไม้เย็นไปหมดเลยตื่นเต้นนะตื่นเต้น
โอ้ยนี่จะตื่นต้องตื่นเต้นในนักหนาฮะ คู่เดทยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หล่อน
อืมฉันก็มีอารมณ์ร่วมบ้างสิยาคุณ
อารมณ์ลงทีเอออยากกระเทยโพดำเออ
จ้า
ที่เวลามีนัดเดทให้ลูกค้าทีไรยังเนี่ยผีเข้าทุกทีเลย
ใช่ครับมีแต่ผีเข้าครับ ผีไม่เคยออกเลย ถึงว่าสาวดูถึงครึ่งผีครึ่งคนอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยตายพระคุณแหมพูดว่าคนอื่นเขาอะไรอยู่กับตัวเองดูดีนักเลยว่าครึ่งบกครึ่งน้ำไปลิ้นสองแฉกเขาเรียกตัวอะไรเอ่ย
อะไร เพนกวิน
โอ้ยนี่พอพอพอเลิกพูดได้แล้วนี่ถึงเวลานัดแล้ว ส่งตัวคุณไปเข้าไปได้แล้ว
อ่าโอเค คุณปายขาขอให้โชคดีนะคะ เชิญค่ะ ระวังประตูนะ
อะไรอ่ะ
นี่เธอจำกฎกติกามารยาทของบริษัทไม่ได้หรือจ๊ะ ว่าห้ามแอบดูลูกค้าเด็ดไปทำงานได้แล้ว
มีเหรอกฎข้อนี้
มี
บ้าบอ
เชิญ
ไปไปไปพวกเรา
กระเทยโพดำ อุ้ย
โอ้โหดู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  แอบตูดด้วยปะคุณ
เน้นก้นนะเธอ
ไหนไหนบอกว่าห้ามแอบดูไง
อืมก็มันอดไม่ได้นี่เขาไม่เรียกแอบดูเลยเขาเรียกดูกันโต้งโต้งเลยนี่
โอ้คุณปาย สวยจนจำไม่ได้เลยอ่ะ บริษัทสลัดโสด Company เนี่ยแจ๋วจริงๆเลย
อะไรน่ะทำไมคุณแพทถึงถือดอกกุหลาบสีแดงล่ะ
นี่เหมียว ฉันจะไปรู้หรือยะ ก็มาด้วยกันเนี่ย อ๋อหรือว่าคุณแพทเนี่ยนะ ตาบอดสีมองเห็นสีแดงเนี่ยเป็นสีขาวอย่างนี้ต้องตามดูต่อ
แอบดูเลยกันนะ
คุณปายออกเดทสิครับ ไม่ดูหรอครับเนี่ย ดูสิครับ
เสียงดัง
คือคู่นัดของคุณคืนนี้ไงครับ
ฮะ อะไรนะคะ
จำกฎบริษัทไม่ได้ยังไง ห้ามแอบดูลูกค้าเวลาออกเดท ไม่ได้เรื่องเลย ไปกลับไปทำงาน
สงสัยคงเข้าใจผิดแล้วมั้งคะ คุณปืนอ่ะบอกกับดิฉันเองนะคะว่าคู่นัดเดทของดิฉันจะมาพร้อมกับ กุหลาบสีขาวค่ะ ไม่ใช่สีแดง
อืม แกนะแก
ทำไมคุณปืนถึงถือกุหลาบสีขาวล่ะ
อย่างนั้นต้องตามไปดูสิ
สวัสดีครับคุณปาย ขอโทษที่มาช้านะครับ
นี่มาอะไรกันคะคุณปืน
อ๋อไม่ต้องแปลกใจไปนะครับ นี่คือกุหลาบสีขาวที่คุณมองหาอยู่ ผมคือคู่เดทของคุณในคืนนี้ครับ
อุ้ย
ส่วนหน้าตัวปลอมฮะ ปลอมก็ไปดิ ไปไป
ไอ้ปืนแกนี่มันเจ้าเล่ห์จริงๆอ่ะแกเห็นคุณปายเปลี่ยนไปอ่ะ แกก็เลยเปลี่ยนใจเขี่ยฉันทิ้งอ่ะแล้วก็วางแผนจะมาเดทกับคุณปายซะเองอ่ะ
เฮ้ยนี่กล่าวหากันแบบนี้ระวังโดนข้อหาหมิ่นประมาทนะเว้ย นี่ ผมว่าเราไปกันดีกว่านะครับผมจองโต๊ะดินเนอร์ไว้เรียบร้อยแล้วฮะรับรองว่าโรแมนติกกว่าไอ้ร้านกาแฟสังกะบวยนี่แน่นอนนะ
เย้ อย่างนี้ก็แปลว่าพี่แพทไม่ต้องเป็นแฟนกับคุณปายแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ยไม่ยอมด้วยอ่ะทำไมนะคุณปืนจะต้องเปลืองตัวไปเป็นคู่เดทคุณปายด้วยอ่ะ
แต่จิ๊บจิ๊บว่าคุณปายก็เหมาะสมกับคุณปืนมากกว่าพี่แพทตั้งเยอะแน่
นี่จิ๊บจิ๊บ
อ่ะไม่ต้อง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 เลยหยุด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 
นี่เริ่มเมื่อยแล้วผมว่าเราไปกันนะครับไปฮะดินเนอร์กันนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยแกมาเกี่ยวอะไรด้วยไอ้ปืนคุณปายเขาเลือกฉันแล้วนะเว้ยนี่ปล่อยเลยนะ
นี่ฉันคู่เดทตัวจริงเว้ยเห็นไหมกุหลาบขาวกุหลาบขาวไปครับคุณปายครับ
ไม่ต้องเลยนี่ปล่อยเลย
ปืนนะคุณปืนวางแผนออกเดทคุณปายซะเองทำนี้ได้ยังไงอ่ะ
อยากรู้ทำได้ไงเหรอจอร์จอยากรู้เดี๋ยวพี่ยักษ์ดูให้เอง
ดูเลยฮะ
โอ้โห นี่แก แกจะไปได้ยังไงถ้าเกิดแกเข้าไปพวกคุณปืนก็รู้สิว่าพวกเราแอบดูลูกค้า
ใช่ กฎบริษัทก็มีอยู่แล้วว่าห้ามแอบดูลูกค้าเดทกัน
ถูกนี่พี่ยักษ์
อะไร
ไม่ใช่เวลาล้อเล่นนะครับมาทำเสียงบอสทำไมเนี่ย
จะบ้าสิจะไม่แก่อย่างนี้หรอกบ้าหรือเปล่า
นี่ถ้าเกิดแกไม่ได้ทำแล้วหมาที่ไหนมันทำ
หมาตัวนี้ไง
ว้าย
โอ้โหหมามีไฟด้วย
หมามันมีหูดได้
โอ้
เออว่าแต่ว่าคุณปายอยู่ไหน
พี่ไอ้เส้น
ข้างในครับ
ไงอะคุณปาย
อ้าว
ไปแล้วอะ
ไป
ไปสิ
โอ้โหไม่กลัว
บอกกดเองแล้วก็ไปเอง
อ๋อดูก็ดูดูนะ
หยุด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 ทั้งคู่ปล่อยมือ ตบมือให้หน่อยเก่งมากปายน้องสาวพี่ น้องสาว ไอ้ปืนเอ็งหมดกลืนแล้วโดนน้องข้าหลอก
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรของพี่เนี่ยฮะผมไม่เข้าใจฮะ
ไม่เข้าใจข้าอธิบายได้ เรื่องทั้งหมดในข้าเป็นคนวางแผนเองข้าวางแผนให้น้องข้ามาเป็นลูกค้าเองเพื่อหวังจะหลอกเองหวังจะต้มเอง และแล้วเองก็โดนน้องข้าหลอก งั้นเองต้องให้น้องข้าทำงานคู่กับเอง
เฮ้ยไม่เอาได้ไม่เอา
ไม่เอาได้ยังไงข้าเป็นคนออกตังค์อะ เอาล่ะทุกคนฟังทางนี้ นับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณปายจะเข้ามาทำงานที่นี่ ในตำแหน่งโปรโมเตอร์ คู่กับนายปืน
ยังไงก็ยินดีด้วยนะครับคุณปาย
ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ
ร้องยันฮีฉลองหน่อย
ยันฮีโอ้ย
เชิญเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ตามสบายเลยครับ
น่ารักจริง
ขอบคุณค่ะ
อภินันทนาการจากร้านของผมเองครับผมเชิญครับ
เนื่องในโอกาสอะไรคะคุณแพท
ก็ยินดีต้อนรับคุณปายเป็นโปรโมเตอร์ใหม่แห่งบริษัทสลัดโสด Company ไงล่ะครับ
นั่นเลยนั่นเลย
อุ้ยตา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 ยอุ้ยลูกเรียกลูกเรียกลูกเรียก
อะไรอีก
อืม
โอ้โหแผ่วพราวเลย
ฮัลโหลไลล่าพูดค่ะ เสือฮะ ตายแล้ว จริงเหรอจ๊ะ โถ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 พี่ไม่เคยคิดโกรธเสือเลยนะจ๊ะ อ๋อเหรอจ๊ะ โอเคจ้า ก็แม่จ้ากลับมาแล้วกลับมาแล้วจิ๊บจิ๊บจ๋านี่เสือก็โทรมาง้อขอคืนดีกับพี่แหละตอนนี้เขารออยู่ข้างล่างเดี๋ยวพี่ลงไปก่อนนะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ลืมไปแล้วเหรอคะว่าคนชื่อเสือทำอะไรกับพี่ไว้บ้างอะ
ขอโทษนะคะ ใครเหรอคะเสือ
อ๋อคือเสือเนี่ยเป็นแฟนเก่าของนางใบบ้าเนี่ยครับ
ไลล่าไลล่า
อะไรแหละไลล่าเนี่ยแหละเขาเพิ่งจะหักอกแล้วก็ทิ้งนางเอ่อกอซิล่าไปประมาณ
ไลล่าโอ้ยจะพูดให้ถูกได้ไหมเนี่ย
หน้าตาไม่น่าชื่อนี้
อืมแต่ว่าเขาคงไม่ตั้งใจหรอก
ไม่ตั้งใจอะไรกันคะขนไปหมดทั้งบ้านเลย
ให้ดีๆนะคะพี่ไลล่ากะอีกแค่เสือตัวเดียว ถ้ามันเลี้ยงไม่เชื่องแล้วก็ ตัดหางมันทิ้งไปเลยค่ะ จะยอมคืนดีเสียให้มันมาขย้ำให้เราช้ำใจอีกทำไมล่ะคะ
แต่ว่าเขาเขาแบบว่า
เกิดเป็นหญิงเราต้องหญิงในศักดิ์ศรีอย่ายอมเป็นของเล่นให้พวกผู้ชายมาหยามเราได้ค่ะ
อืมแต่แบบมัน
ไม่ได้ค่ะ
โอ้
ห้ามปุ๊บปุ๊บ
แต่แต่พี่ทำใจไม่ได้ไปกับ
เสียงก่อนเสียงก่อนทำไมล่ะทำไมล่ะ
เสือ เสือจ้า ไปลงนั่นลงสะเถิดไอ้เยี่ยม
เก่งมากค่ะพี่ไลล่า
เขาเลย
ได้ได้
คุณแพทคะถ้าเกิดปายจะขอเปลี่ยนจากต้อนรับปายเป็นฉลองให้กับพี่ไลล่าที่ตัดใจจากเสือได้อะค่ะ
โอ้ยด้วยความยินดีเลยครับ อ่าเชิญทุกคนดื่มเพื่อไลล่า
ไลล่าไลล่า
ขอบคุณนะคะ
ฉันรู้นะ ว่าแกแอบปลื้มน้องฉันอยู่ใช่ไหม
อ้าวพี่สมชาย พี่มายืนรับรับล่อๆกับคนที่แพ้ทำไมอะคะ มาดื่มฉลองกับพี่เบลล่ากันดีกว่า
เชิญเลยครับ
เจ้านาย เจ้านายคะ
มาเนี่ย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 
คุยเลยมาคุยเลย
เอาละทุกคนมากันครบแล้วใช่ไหม ฟังทางนี้
ค่ะ
ต่อไปเนี่ยบริษัทสลัดโสด Company ของเรา จะมีโปรโมเตอร์ทำงานร่วมกันสองคน ระหว่างหนูปายกับนายปืน เข้าใจกันแล้วใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
งั้นฉลองได้
อะไรอีก
พรุ่งนี้ฉันลาหยุดหนึ่งวัน
เอาทำไมล่ะครับบอสขา
ฉันจะไปประตูน้ำย้ายไฝใหม่
ว้าว บอสเราสุดยอด
ไฟยัง
เอามาพวกเราอดีตอเดิม
อยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจอง แม้จะได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ คนไม่มีแฟน